หนูหนูแม่ไปหาแม่แล้ว ไปหาแม่ตาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นึกว่าสิมาทางพี่
ไปส่งไปอีหนูอีก
อ้าว
ได้คือเก่ามันนั่นล่ะ
นึกว่ามาพี่มึงเอาผักไปให้ว่าสิให้แม่ยายหนู
เออโอ้ยบ่
หนูอี จังว่าแนมทางอยู่
เอาไปเย่อยู่เฮียนโลด
ได้ปะ
ได้
อ่า ไปมื้อใดก็ได้มื้อนั้น
อยากกินกับหยัง
ส้มปลาน้อยยายใสเอามาต้อนแต่มื้อเช้าไปบ่ทันเจ้า
มาตอนใจ มันรับไปท่านก็บ่เอาไปเอาไว้ที่จ้ำ
ตำป่า อยู่ในตู้เย็น
โอ้ยแม่ลืมบอกว่านี่เขาห่มแน่
พี่ก็บ่ได้เอาเข้า
แม่ส่งแม่
อือเอาเมืองได้อยู่พี่น้อง
เอากินว่านี่ลาปลา
ค่อยหลับ
แม่ไก่ เทใส่กระปุกบัดแอดแหลดเลยอันอัน
หมก
หมกปลาลูกคอกับปลาซิว
นี่ติบเขาขอได้นี่
แซ่บบ่คือเค็ม
อืม ของแม่ไก่นี่เข้ม
บ่ของบีเขาเจ้าว่าจั่งใด
แซ่บ
นั่น
น่
ฝีมือบ่ติ
มาแต่ข้างจังหารกูแน่เอาเปิดมาหันมานี่กูซิมมาหันพยาลี เอากระจำได้นั่นล่ะ
แม่ย่าจังหารลูกไผ่เสผู้เฮ็ดบ่ว่า
เออ มันบ่เข้มคือของข่อยบอกว่าอีไก่ บ่บ่บ่หลานมึงเฮ็ดบ่เข้มคือของมึงดอกมึงเข้มได้พยาบาลว่าดอก
คันแม่ยายนวลนี่ คันแม่ยายนวลนี่เค็มแท้
มึงเข้มได้พยาบาลดอกมึงไก่ว่าหั่น
แม่เขามาเองเทิงโทรศัพท์เทิงสายแบต
ออกไปละ
มาเขามาเอาเอง
พวกบีลืมเอาเมียซันโลดว่าซั่นพ่อบ่มึงบาดนี้อดบ่ได้กลับเข้ามาไสล่ะว่าซั่น
อืม
เอาทั้งสายเอาสายแบตมันมานำเด้อเพิ่นว่า
ขากเนาะ
ให้มีการบอกเขาเอาสายแบตมาพร้อมเราได้สอดมาอยู่นี่
มาแม่นมือแรก้มันออกมาหื่นแบบเนี่ย
ติดแล ว
อืมมื้อแลงพู้นล่ะ
ติดแล้ว
มึงส่งแล้ว
พอมึงน่ะ ติดโทรศัพท์แล้ว
โพดโพหยังว่า
เออ
อืม
ติดคักแล้ว
เขามาเรามึงเดี๋ยวลืม
มันบ่ทันใจเลาอั่นวิทยุ
กดเองพร้อม
มันมึงบ่มันข่าวบ่ทันใจคือโทรศัพท์เนาะ
ติดแล้ว
โทรศัพท์มันได้เบิ่งข่าวมันไว
โอ้ยผมถือขี้ดิน เอามาพี่เนี่ย แม่เจ้ามีแห้งเลย โอ้ยคนหลายกว่าเห็ด
ป๊าดเห็ดปวกตาบ
ย่ามได้ก็ได้บ่แม่นปวกตาบได้ลูก
ไปไสคือได้ บ่ไปไสคือได้ไปทางพี่ เอาคือเสียงแม่จ๋าพิมพ์คือไปทางพี่มื้อนี้ว่าซั้น
โอ้ยพ่อใหญ่ลี่เราเป็นบ้าพาไปทางพี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เราขี้คานว่าเอานั่นน้ำข้นสอเรา เฮ็ดอันอันนั้น
อืม เห็ดปวกน้ำค้าง
เฮ็ดปวกเลียดเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดปวกน้ำคัง
เห็ดปวกไฟ
อืมได้สี่ดอกได้จุ่มเดียวแล่นสิมาญาติกันมันเบิดแล้วว่าซั่นดอก เอ้ยขอกะมานี่แตละหันพญาลีว่า มานี่สิเป็นหยังบ่แม่นเห็ดเจ้ามันเห็ดข่อยวะเนาะ พ่นเดียวเดี๋ยวเห็นนั่น ตัวนี้ก้อนหมู นี่
ดอกใหญ่
มันคือใบไม้นี่มันบ่ทันได้พ่นนั่นนั่นปานใด
อืม มันยาวซื่อ
อืม
สีมัน มีแต่ดอกอันนี้
แต่สี่ดอกเห็ดปวกน้ำค้างหมูหน่อยนึง บ่มีผู้ใดดอก แต่ว่าให้ได้แต่เห็ดอันมันคนหลายมีแต่ไทยเสไทยบันตะหลอกตะล่ม ไปบ่อันนั่น ป่าวัดป่าก็บ่ไปวัดป่าสุนทรก็บ่ไป มันคนหลายเต็มอยู่รถก็เลยบ่ลงโอ้เมียเมียว่าซั่นดอก นี่ไปได้อยู่เตาถ่านสี่ห้าดอก
เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดเพิง นางที่ล่าง โอ้ย
เอ้า อ๋อเห็ดละโงกดอกเดียว
ได้ดอกเดียว ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหมก็มัน ผู้ใดบ้าง
นึกว่าแม่นในอิหยัง
ก็บักนุยังได้หลาย
ละโงก บ่แม่นละงากตั่ว อันนี้เห็ดเพิ่นบ่แม่นเห็ดเราเห็ดไค บ่แม่นเห็ดเรา
สิต้มป่นกับอันนี้
เห็ดไคเห็ดไค
ก็เผ็ดปวกไปแล้ว ต้มป่นเอา กับม้วนนั่น อยู่ในอาหาร เอามาเรียกออก ต้มป่นใส่กัน บ่ได้ย่างที่ไอ้แหม่ม ย่างบ่มั่นใจย่างบ่สุก
โอ้ยเราบ่เคยย่างเนาะ นี่มื้อนี้ก็
แกง หนูมันก็ต้มเอาคือกัน
บ่ บ่เต็มตาคือมื้อนั้นแต่ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเกือบเกือบเต็ม
มันตาใหญ่อันนี้ แต่ตานั่นเต็ม
เกือบเต็มอยู่
นี่มันตาถ่วงไง
แม่นอันนี้เราเอาตัวใหญ่ไปเลยมื้อนี้
ขาดเปลี่ยนตา
หมานคือเก่า ไปยามใดก็ได้กินได้ป่นได้แกงคือเก่า
เอ อเพิ่นให้มาอยากมากินทุกคนนั่นล่ะ
แม่น
ผู้ใดไปก็ได้
ไปหลายคนบ่
โอ้ยบ่ต้องไปถามดอกว่าไร
จักคน
โอ้มื้อนี้บ่
เออ
รถบ้านเฮานี่บ่
บ้านเราเดะ
บ้านเฮารถสองคันสามคัน รถยายก้อมรถพ่อเล่
แม่นยายก่อมมาหว่างบ่ายสองกว่ากว่าเห็นอยู่
อืม ก็รถพ่อเล่รถแม่ไม้น่ะ
ไปหม้องเดียวกัน
แม่น ก็รถอัน บอยลี่ ก็รถทั้งแบบตะล่มรถกาฬสินธุ์
ไปหาเห็ด
เขาเจ้ามาทุกอันนี้ เขาเจ้ามาทั้งที่แล้วเอาไป
มาหลายหั้นแหล้วทางพี้
อืม
กาฬสินธุ์เพิ่นเคยมาทางพี้เพิ่นก็มาหลายเนาะอืม
เขาเจ้ามาหาทั้งที่ทั้งพุ่นเขาเจ้าหาบ่ได้ มันน้ำท่วม
บ้านเขาเจ้าก็มา มันก็บ่ไกลกันเดะล่ะ แต่บ้านเรายังไป
วานสิพาไปบันข้ามเส้นศอกลาดไปบันขันได้ใหญ่ไปผีบ้านนี่แหม
จังว่าเอาคือได้มาทางนี้ มันบ่แม่นสิไปทางดงบ่หั้นเด้
ไปไกลกว่าจะแง่งไกล โอ้มื้อนี้คน บะดงบ้านมาลีก็เต็ม แต่ดงบ้านมาลีเขาเจ้าหาเห็ดปวก
นี่ล่ะนาทม
พี่ละทางบ้านน้องตู่ทางบ้านพ่อใหญ่ไส้พี่
เลยบ้านพ่อใหญ่ไชขึ้นไปอีก เนาะพี่น้องก็พอได้อยากพอได้กิน
ตรงขึ้นไปเลยบ่ต้องเลี้ยว
มันบ่มุนปานมื้อวาน มื้อวานมันมุนแล้วล้ม
มันล่มเมื่อวานนี่
กระต่ายเห็ดขวม
บ่แม่นล่มดอกพี่น้องมันมืน
มันมื่น
มืนขาบกันกับหลาน
มันก็เลยเห็ด
หัวขวัญกันอยู่
เห็ดแฮ่งถูกฝนบัดนี้มันก็เลยมุนแหน่
กระตาเห็ดกะลงใส่หัวเจ้าของบ้านนี่
<laughs>
มันก็มุนหั่นตัว
เนาะพี่น้องได้พอได้ แกงหม้อใหญ่เติบ พอได้แกงได้ป่น ได้อยากได้กินคือเก่า มื้อนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง
มียุ่นกับไปได้มื้อนี้
ไปนำกันเด้อ
อืมยุ่นอาก
บรรยากาศ
มันก็บ่ได้ปานใดก็ได้แต่แกงน้ำ
เอ้าฝน ฝนตกได้วางเที่ยงเที่ยงบ่าย
ตกอยู่บ่
ตก
อยู่พุ่นตกบ้านหนองห้าง
บัดนี้แดดแล้วนี่ นี่มาแดดแล้ว
ตกแต่บ้านหนองห้างลงมาได้จักกิโลนี่ล่ะก็เศร้า
เซา
อือ
บ่โดนดอก
อยู่พุ่นบ่มีฝนเด้
คราวเดียว
มีแต่อยู่บ้านหนองห้างนี่
ไปไปก่อนขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้
มีไงเว้านำบ่ได้แล้วพี่น้อง
<laughs> สวัสดีจ้า